สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวกีฬาวอลเลย์บอลเช่นเคย วันนี้พาไปอัปเดตสนามแข่ง ซึ่งก็คือสนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก และก็บรรยากาศที่เห็นอยู่ตอนนี้คาดว่าใกล้จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว และที่สำคัญนะครับ ไฟแสงสีความพร้อม ระบบเสียงต่างๆ ก็มีการทดลองทดสอบอยู่ ในส่วนที่เป็นสนามนะครับ เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สิ่งที่ยังไม่เห็นอยู่ในสนามก็น่าจะเป็นโลโก้นะครับ อาจจะเป็น Bangkok หรืออาจจะเป็น วี เอ็น แอล ที่จะต้องเพิ่มเติมเข้าไป และก็บรรยากาศที่เราเห็นก็เหมือนกับสนามอื่นๆนะครับ ที่เราเห็นสีสนามนะครับ รูปแบบต่างๆที่ทาง เอฟ ไอ บี บี และก็ผู้จัดได้ลงรายละเอียดก็ตามนี้นะครับ มีกล้องที่วางไว้แต่ละจุดนะครับ เพื่อที่จะใช้ในเรื่องของ Challenge นะครับ มีไฟขอบสนามนะครับ ก็จะมีส่วนต่างๆที่ต้องเติมลงไปอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนของผู้นั่งนะครับ ซึ่งโซนของ วี ไอ พี ก็จะวางลงไป นี่ก็จะเป็นมุมที่แฟนๆนั่งอยู่มุมนี้นะครับ ก็จะเห็น บรรยากาศสนามเป็นแบบนี้ หรือว่าแฟนวอลเลย์บอลคนใดนะครับ ที่จองตั๋วด้านหลังด้านข้างแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อันนี้เป็นมุมด้านหลังของสนามนะครับ ใครที่นั่งอยู่โซนนี้ก็จะเห็นสาวๆเล่นออยู่มุมนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่เชียร์สนุกแน่ๆนะครับ เป็นด้านหลังของสนาม ด้านข้างของสนามก็ดีนะครับ ก็จะได้เห็นทั้งสองฝั่งนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ชวนตื่นเต้นมากๆนะครับ ตอนนี้โดยเฉพาะคนที่มีการจองตั๋วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การทดสอบไฟ การทดสอบระบบต่างๆของช่างนะครับ ของทาง เอฟ ไอ บี บี ก็มีความพร้อมแล้วก็มีการจัดวางการจัดเตรียมทุกอย่างเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และวันนี้นะครับสาวๆก็จะลงไปซ้อมที่สนามแล้ว และก็คงจะได้ทดสอบเรื่องไฟให้สายตาและก็การเล่นสัมพันธ์กับสนามนะครับก็ขอเชิญชวนแฟนวอลเลย์บอลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะคนที่มีบัตรหรือว่าคนที่ไม่มีบัตรการแข่งขันของสาวไทยในสนามสามนี้ ก็ถือว่าเป็นสนามเจ้าภาพ และก็เชียร์ในบ้านตัวเองด้วย แฟนๆก็เตรียมพร้อมนะครับ ว่าการแข่งขันของสาวไทยของเราน่าจะดีขึ้นตั้งแต่การแข่งขันมานะครับ สนามสามของเราน่าจะพร้อมมากกว่านี้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวๆนะครับ ที่จะลงแข่งรวมถึง สิบสี่ ผู้เล่นที่ประกาศไปแล้วนะครับ สำหรับโซนต่างๆเรามาดูภาพนี้ชัดๆนะครับสำหรับ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า ก็มีการวางเก้าอี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นภาพบรรยากาศที่ชวนแล้วนะครับ ชวนให้แฟนๆที่รับชมอยู่ตอนนี้ตื่นเต้นและก็อยากร่วมเชียร์ร่วมสนุกกันแล้ว แฟนๆก็รอติดตามเชียร์กันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้ รวมถึงเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราโดยการสมัครสมาชิก หรือว่าสนับสนุน Super Thanks แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ